สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านนะครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ทางช่อง DuangDD Channel นะครับ วันนี้อาจารย์บอลนะครับ มาพร้อมกับไพ่ ยี่สิบสี่ไพ่ทาโร่นะครับ มาเปิดดวงดูดวงชะตานะครับสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ใครที่เกิดวันพฤหัสบดีก็ต้องมาดูคลิปนี้นะฮะอ่าคลิปนี้เป็นคลิป ในดวงของเดือน ตุลาคมนะครับคนวันพฤหัสบดีดวงในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกดวงดีๆของคุณนะฮะใครอยากดูดวงนะครับ ก็สามารถที่จะแอดไลน์กันเข้ามาได้นะครับ หนึ่งห้า G O O D เจ็ดแปดเก้า นะครับย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะ หนึ่งห้า G O O D เจ็ดแปดเก้า นะครับตรวจดวงดูดวงกันกับอาจารย์บอลนะครับ ทุกศาสตร์ทุกทุกศาสตร์ทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นไพ่ยิปซีไพ่ออราเคิลนะครับ แล้วก็ วันเดอร์ปีเกอร์โหราศาสตร์เลขเจ็ดตัวนะครับ ก็ มาพูดคุยกันได้นะฮะอ่ะมานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ วันพฤหัสบดี ดวงในเดือนตุลาคมจะเป็นอย่างไร ขออนุญาตเปิดดวงทั้งหมด สาม เรื่องนั่นก็คือเรื่องหลักๆเลยนะครับ การงาน การเงิน และก็ความรักนั่นเองนะครับ ก่อนนี้เป็นเรื่องของการงานนะครับ ก่อนนี้เป็นเรื่องของการเงินนะครับ และสุดท้ายกองความรักนั่นเองนะครับอ่ะ ไป นะครับ การงานของคุณนะครับวันพฤหัสเป็นอย่างไรนะครับ ขึ้นมาเป็นไพ่ห้า ไม้เท้านะครับไพ่ห้าไม้เท้าเนี่ยหลักๆในความหมายของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของการทะเลาะปัญหานะครับ การแข่งขันการเผชิญในสิ่งที่มันรู้สึกติดขัด กับคนกลุ่มมากนะครับ เพราะฉะนั้นหลักๆปัญหาของคุณเกิดจากการทำงานร่วมกันที่อาจจะมีปัญหาที่มันต้องอ่าปะทะคารมนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องระวังด้วย กลุ่มคนที่ต้องระวังอีกกลุ่มหนึ่งก็คือ หัวหน้า ผู้ใหญ่ ในที่ทำงาน ที่อาจจะมีปัญหาเนาะมักจะมีปัญหากับเราก็เป็นได้นะครับ ฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสนะครับในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ปีหกห้านี้เนี่ยฮะ การงานไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรครับ ไม่ค่อย ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นมีปัญหาให้ต้องแก้ไข พอสมควรนะครับ ตั้งสติ ตั้งสมาธินะครับ ตั้ง ความรู้สึกต่างๆให้มัน ปลอดภัยมากที่สุดนะครับ พยายามอย่าไปยุ่งอะไรกับใครมากนะฮะแล้วคุณจะปลอดภัยในเรื่องของการทำงานนั่นเองนะครับ ต่อไปการเงินนะครับ การเงินครับได้ The Hierophant นะครับ นักบวชของเรานั่นเองนะครับ การเงินเนี่ยมองดูว่ามีโอกาสที่จะ ได้รับการช่วยเหลือ นะครับ ตีไปสองความหมายเนาะ หนึ่งก็คือให้การช่วยเหลือคนอื่น สองได้รับการช่วยเหลือ นะครับ แต่อาจารย์มองดูว่ามีโอกาสได้รับการช่วยเหลือ ความปรารถนาดีในเรื่องของการเงิน มาก เพราะว่าเป็นไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมฮะ มีนกน้อยสีขาวกำลังคาบเหรียญลงมาในถ้วยนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการเงินค่อนข้างที่จะ ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ หรือบุญเก่าสิ่งใหม่ๆโชคชะตาหรือโชคลาภมีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันนะครับ การเงินนะครับถามว่าแย่ไหมไม่แย่นะอ่าการเงินไม่แย่นะครับแต่เพียงแต่อาจจะต้องทำบุญบ่อยๆเพื่อเสริมดวงเสริมโชคชะตาให้กับตัวเองเพราะฉะนั้น การไปปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยสัตว์สิ่งมีชีวิตนะครับไถ่ชีวิตโคกระบือก็อาจจะช่วยให้กับคุณได้ ดีเลยทีเดียวในเรื่องของการเงินนะครับไม่แย่ครับไม่แย่การเงินโอเค ต่อไปความรักนะครับความรักเปิดมานะครับไพ่ใบแรกของเราก็คือไพ่สิบ ดาบ เห็นไหมฮะไพ่สิบดาบคุณเห็นไหมครับ <laughs> สิบดาบเนี่ยคือการ ไพ่ที่เสียบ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 ลงมาเนี่ยนะฮะ มันเป็นการจบปัญหา การ การเรียกได้ว่าการ ตัดเยื่อใย ปัญหาต่างๆก็ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าข้างหลัง เป็นเอ่อ เป็นไพ่อะไรนะครับแต่ก็น่าจะเป็นเมจิเชียนเห็นไหมฮะอ่ะ เห็นไหมครับจบปัญหาเพื่อที่จะ ทำตามใจตัวเอง เปลี่ยนแปลงบางอย่าง ความรักมีโอกาสที่จะ ห่างเหิน ยุติความสัมพันธ์ อันเนื่องจาก ทัศนคติบางอย่างที่ไม่ตรงกันไม่เชื่อมโยงกัน ความตั้งใจบางอย่างมันผิดพลาด มันไปด้วยกันไม่ได้ถ้าเป็นภาษาคำพูดอะเนาะ ไปด้วยกันไม่ได้เอาง่ายๆคนโสดยังไม่มีใครเข้ามา คนมีคู่แล้วก็ต้องระวังนะครับสิบดาบแทงอยู่ข้างหลัง เพราะฉะนั้นหมายถึงเรื่องของการโดนหักหลัง โดนแทงข้างหลัง แฟนของคุณอาจจะไป เจอคนใหม่คนรักใหม่อะไรเงี้ยก็เป็นได้ก็ต้องระวัง นะครับต้องระวังเป็นอย่างมากในเรื่องของความรักด้วยนะครับเป็นไงกันบ้างครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง DuangDD Channel นะครับแล้วก็ใครอยากจะดูดวงส่วนตัวนะฮะแอดไลน์ได้นะครับหนึ่งห้า G O O D เจ็ดแปดเก้า กับอาจารย์บอลนะครับทางช่อง DuangDD Channel ดวงดีของเรานั่นเองนะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับจะเจอกันใหม่ได้คลิปหน้านะครับสำหรับคนวันพฤหัสบดี ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ